สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการตกปลาและทำอาหารวันนี้ผมลุงโจ๊กนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปตกปลาไม่ได้ทำอาหารนะครับ วันนี้จะพามาดู สวนทุเรียนนะครับ ทุเรียนสวนลุงโจ๊กนะครับ ในพื้นที่หนึ่งไร่นะครับทุเรียนปราจีนบุรีนะครับ ตอนนี้มันออกกันทั้งหมดสี่รุ่นห้ารุ่นหลายๆรุ่นนะครับ มันมั่วไปหมดนะปีนี้นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยดีนะครับ ทุเรียนปีนี้บอกเลยว่า ตายไปสองต้นนะแล้วก็ดูแลยากนะครับ อากาศมันร้อนจัดด้วยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ารุ่นสองตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้รุ่นหนึ่งทั้งหมดแล้ว ตอนนี้เหลือรุ่นสองไปเดี๋ยวไปดูกันครับ สวนลุงโจ๊กเกษตรหนึ่งไร่ นี่นะครับ ดูดิ <laughs> ดูเลยครับ ลูกน่ารักเชีย เป็ดนะครับ เป็ดขี้เหร่นะครับ ก็เอาไว้นะครับเพราะมันติดน้อยบางดอกก็ยังเพิ่งเพิ่งมีดอกมาก็มีเลยครับ นะครับเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นสามนะครับเนี่ยชุดนี้เป็นรุ่นสามรุ่นสี่แล้วรุ่นสามรุ่นสี่ แปลกดีนะครับ แล้วก็ แล้วก็นี่ครับ ตายไปสองต้นนะครับเนี่ย ดูเลยครับ ตายนะครับเชื้อราลง สองต้นต้นใหญ่ๆเลยเชื้อราลงเสียดายนะครับ นี่นะครับการทำสวนนะครับมันก็ไม่ได้สวยงามไม่ได้ สวยงามไม่ได้ราบเรียบเสมอไปนะครับ ก็ต้องดูแลแก้ไขกันไปนะครับ แต่ปีนี้เราดูรุ่นที่เหลือๆเนี่ยประมาณร้อยลูกเนี่ยติดจองหมดแล้วนะครับติดจองหมดแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูทุเรียนโบราณนะครับ ทำไมถึงเรียกทุเรียนโบราณแล้วจะดูด้วยครับว่าความเป็นมายังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับไปเดี๋ยวดูทุเรียนโบราณ ก็ชุดนี้นะครับเป็นรุ่นรุ่นสองนะครับดูทรงเลยครับ ทรงขี้เหร่มากเลยครับ ทรงเป็นไอ้เข้นะครับ ยังไม่ยังไม่แก่นะครับฟังเสียงนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเสียงมันจะปัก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  เห็นไหมครับเสียงมันจะปักปักปักนะครับมันยังไม่แก่ฟังอีกรอบนะครับ นะครับเสียงมันปัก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 มันยังไม่แก่นะครับตัวนี้เป็นรุ่นสองติดจองหมดแล้วนะครับ ติดจองหมดแล้วทุกลูกเนี่ย โดนจองหมดนะครับลูกค้าเก่าๆจองมีคนโทรมาตามบอกมีหรือมีหรือยังมีหรือยังนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูทุเรียนโบราณครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ที่ผมบอกว่าเป็นทุเรียนโบราณนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สามลูก สามลูกนี่ติดติดจองหมดแล้วนะครับ ลูกไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ยังไม่แก่เต็มที่นะครับ ทุเรียนโบราณ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ในวงการนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับเขาจองหมดแล้วนะครับเขาจองหมดแล้วสามลูกนะครับ ก็ลักษณะมันนะครับลักษณะของทุเรียนเห็นไหมครับสังเกตนะครับ ก้นมันจะเป็นบุ๋มนะครับเห็นไหมครับเนี่ยก้นเขาจะเป็นเป็นหลุมๆนะครับเป็นหลุมๆนะครับและหนามเนี่ยสังเกตหนามนะครับจะไม่เหมือนทั่วไป หนามนะครับ จะไม่เหมือนทุเรียนทั่วไปก้นบุ๋มๆเห็นไหมครับก้นเขาเป็นหลุมอย่างเงี้ย แล้วก็ใบนะครับสังเกตใบนะครับ เห็นไหมครับ ใบจะป้อมๆนะครับสั้นๆใบทุเรียนนะครับ จะป้อมๆสั้นๆ ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับว่า ประวัติความเป็นมาของต้นเนี้ยมายังไงนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมมาซื้อที่ผืนนี้นะครับที่ว่าสวนลุงโจ๊กปัจจุบันเนี่ย ในพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยผมซื้อไว้ทีนี้ใต้ต้นกระท้อนนะครับใต้ต้นกระท้อนเก่าแก่นะที่ที่ที่เคยเห็นกันแล้วนะครับ มันมีทุเรียนเม็ดครับขึ้นมาประมาณประมาณนี้ครับประมาณอกผมนะครับ ประมาณหน้าอกประมาณหน้าอกผมก็เลยถามย่านะครับย่า ย่าเจ้าของที่นะครับบอกว่าย่า อ่ามันทุเรียนอะไรมันพันธุ์อะไรนะครับแกก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แกบอกนะก็น่าจะเป็นโบราณแล้วทุเรียนกบอะไรทั้งอย่างแกว่านะ ไอเราก็ พอผมก็เลยมาตอนครับตอนตอนกลางต้นนะครับ ตอนกลางต้น แล้วมันออกรากครับพอมันออกรากปุ๊บเนี่ยพอผมก็เลยเอาออกมาปลูกเป็นต้นนี้นะครับ นี่เป็นต้นปัจจุบันตรงเนี้ยพอมันออกรากนะครับเอามาเอามาเอามาปลูกตอนกลางต้นนะแล้วมาปลูกผ่านไปสี่ปีครับ ต้นนี้ออกลูกมาสามลูก ลูกละหกกิโลกว่า เจ็ดโลนะครับเป็นรูปหัวใจ ก้นบุ๋ม แล้วก็ทุกคนชิมใครๆก็บอกว่าอร่อยนะครับ แล้วก็ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆผมใครชิมใครชิมจนผมมั่นใจเลยว่าทุเรียนเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่มันดีนะครับ สายพันธุ์ที่ดีแน่นอนเพราะหลายคนนะครับไม่ต่ำกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ คนได้ชิมทุเรียนเนี่ย ต้นเนี้ยเขาบอกอร่อยแล้วเวลาสุกกำลังดีกินเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีกลิ่นครับ มันก็จะแปลกนะกลิ่นมันน้อยมาก นะครับอย่างที่ผมรีวิวให้ดูนะครับวันไหนเนี่ยคือทุเรียนโบราณ สวนลุงโจ๊กในต้นเนี่ยครับแล้วพ่อผมก็เลยล้อมต้นแม่มันออกมาปลูกต้นแม่ปีนี้ติดดอกนะครับแต่ไม่ติดลูก ต้นแม่นะครับต้นตอต้นตอต้นแรกอ่ะต้นแม่มันเลย ล้อมออกออกมาปลูก ยังไม่ติดลูกติดแต่ดอกก็แปลกดีครับก็เลยก็ยังไม่ได้ชิมนะครับ ก็ ท่านใดสนใจนะครับทุเรียนสวนลุงโจ๊กเนี่ยโบราณเนี่ยไม่ไม่มีแล้วครับปีนี้ไม่มีแล้วสามลูกนี่ต้นจองหมดแล้วถ้าใครสนใจก็ทักทายติดต่อกันมาได้นะครับ ก็ยังไงก็ครับอย่าลืมนะครับ ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยตอนนี้ได้ เจ็ดพัน กว่า subscribe แล้วนะครับต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนสวนลุงโจ๊กนะครับ ทำสวนบ้างทำน้ำอ้อยบ้างนะครับอ่า ขายของบ้างนะครับ ตกปลาทำกับข้าวนะครับ เป็นสไตล์ง่ายๆครับชีวิตมันต้องง่ายนะครับถ้ามันยากคือมันผิด วันนี้ผมลุงโจ๊กต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ ทุเรียนสวนลุงโจ๊กเกษตรหนึ่งไร่ ทุเรียนปราจีนนะครับ อร่อยแน่นอน <laughs>